นุ่ม
โจที่บัดหนู
ฮะอ๋อกิบัตตยมมันเต้จ้ะ ดอกจำกิดวัน
ที่ทัน
อานุกิบัตกีจองเซบัตเฮ้ยกิมวาราโจลเต้สเนี่ย
กีห้ามบุคคลภายนอกเข้า โจโจโจแพ้ต้องปะ
โอ้แต่เรื่องรถจุกมากาเขต
ค่อยเรียน10 ปีวันนี้
ครับครับครับ ลูกพี่นะครับ ทีมงานขาใหญ่ โรงงานกี่โมงครับ
9 8 โมงเช้าครับ
ไม่ตอนบ่าย
ไม่ไหวอะ
บ่ายสองบ่ายสอง
บ่าย 2ครับ
ลูกพี่ใหญ่ เอาไปดูรถให้ลูกพี่หน่อยดิ ไป นู่น ไปถ้าไม่ดูรถไอ้ไม่พุ่งไปอย่างนี้จริงไปดูว่ามีรถไหมถ้าไม่มีรถก็โบกรถให้ไปเลย ถ้ามีก็ไว้ก่อน มันจะได้พุ่งไปทีเดียวไง ไปอ่ะเอ้ยทะเบียนรถอ่ะ เข้าใจไหม มีไหมลูกพี่ เลยเลยเลย ก็ใจไหมเนี่ยเขาโบกอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปดูรถก่อน เออเออ <laughs> ฮะ ไปดูก่อนถ้ารถมันไม่เอียงอ่ะจอดดูข้าง